โอ้ยเสียงเป็นอะไรเนี้ย เออ โอเค เอ้ยไม่ใช่แล้ว ผู้ชม เฮ้ยเรามาทัวร์บ้านกันดีกว่า มีใครมาสนใจบ้างไหมเนี่ย โอ้ยแหลก อ้าวไม่มีใครสนใจเลยเหรอไหน ไอ้สนใจกันหน่อย สนใจ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผู้ติดตามเราถึงล้านแล้ว อันนี้มันอะไรเนี่ย ลองใส่ ใส่นี่สิโอ้โห หวานหวานชัดๆเฮ้ย กระตุกนี่ท่านผู้ชม สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เรามาเล่นมุกกันดีกว่า ท่านผู้ชม ฝนอะไรมันถึงตก ฝน ใช่คนละเรื่องละ หัวบ้านจริงไหมเนี่ย เนี่ยนี่คือพัดลม นี่คือที่นอนแสนจะนุ่มนวลนี่คือหน้าต่างเลยใครๆก็รู้แล้ว นี่ นี่คือที่นอนมันก็ที่นอนนั่นแหละมันที่นอนสามอันติดกัน ไม่มีใครรู้ความลับหรอเราจะไปกันแล้วนะท่านผู้ชม เออจริงด้วยเรามีแอร์ด้วย ต้องดูแอร์เฮ้ยขาจะติด โอ้ยท่านผู้ชมและยางผมตัวละครใน ใน เอ็ม สิบหก ซี เอช นี่คือทีวีใช่ผมกำลังเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะ และนี่คือโซฟาแล้วไอ้แล้วพระเอก เดี๋ยวก๊อปปี้นายมาอยู่ทำไมตรงนี้ โอ้ย กำลังง่วงนอนอยู่เลยเนี่ยนายมาทำอะไรเนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยฉันเนี่ยมานี่เลยเออนายจะพาฉันไปไหน อันนี้ท่านผู้ชม อันต่อไป นี่คือห้องนอน และนายก็ห้องนอนนี่ก็คือห้องครัว นี่คือทางเดินเรามีห้องน้ำสามห้อง ห้องนอน ห้องนอนสามห้อง ห้องครัวหนึ่งห้องและห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง กลับมาดีกว่าท่านท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เราจะมา เราจะช่วยท่านผู้ชม เราต้องมานี่แล้วเอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก เราต้องโอ้โหกระตุกโอ้ยกระตุกท่านผู้ชมโคตรกระตุกเลยเอากระตุกอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยกระตุกโคตรโคตร แล้วเรา
ข้าคือเอเลี่ยนหนังยาง
เสียงใครวันเนี้ย
ข้าคือเอเลี่ยนหนังยาง
เฮ้ยเอเลี่ยนมาหนึ่งอย่าง
ข้าคือเอเลี่ยนจากมนุษย์ต่างดาว
อ้าวอ้าวอ้าวยังยังหยุดดิ
อัตคานายอัตคานาย
โอ้ยเสียงไปละ โอ้ยภาคเสียง
เอออาจจะขานายนี่นะ
เนี่ยมันคลิปพาทัวร์บ้านจริงเหรอ โอ้ย ไอ้เจ้านี่อีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่นะ ฉันรู้ นี่ไม่นะจัดการมัน
เออจะฆ่านายตัว
ไม่อย่าปิดรอบสองนะไม่โอ้ยกระตุกโคตรชอบไอ้ ไลฟ์สดเราโคตรกระตุก โอ้ยไลฟ์สดเราโคตรกระตุก ไอ้ผู้ชมไลฟ์สดโคตรกระตุกเลย
อาจจะฆ่านาย
เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมกลับมาแล้วโอ้ยไลฟ์สดโคตรกระตุกเลยท่านผู้ชม ไลฟ์สดโคตรกระตุกเลยไอ้ผู้ชมผมต้องมาโอ้ย เราจะมาทัวร์บ้านอีกแล้วโอ้ยโดนจับอีกแล้ว โอ้โหไลฟ์สดกระตุกโอ้ยโดนจับอีกแล้วท่านผู้ชมโดนจับ
เอออาจจะฆ่านายนี่นะนี่นะ นี่นะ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  เออ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เออ เป็นเทพเจ้าเอเลียนนางยักษ์ เออ
เราต้องใช้ frame rate frame rate เกี่ยว